สาวกดิสนีย์ห้ามพลาด ตัวการ์ตูน TsumTsum ขนาดยักษ์ปรากฏตัวกลางน้ำที่ท่าเรืออันผิง ตัวการ์ตูนดิสนีย์ TsumTsum ขนาดยักษ์ปรากฏตัวกลางน้ำที่ท่าเรืออันผิงในนครไถหนาน ทำเอาสาวกดิสนีย์ต่างรู้สึกตื่นเต้นจนต้องร้องกรี๊ด ตัวการ์ตูน TsumTsum ตัวกลมๆ มีทั้งมิกกี้เมาส์ มินนี่เมาส์ กูฟฟี่ พลูโต ชิปแอนด์เดล ถูกเติมลมและตั้งเรียงกันวางอยู่กลางน้ำตลอดทั้งวันทั้งคืน โดยในช่วงกลางคืนจะมีการฉายแสงไฟไปที่ตัวการ์ตูนเหล่านี้ ประชาชนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ถ่ายรูปออกมาน่ารักมาก งานเฉลิมฉลองดิสนีย์ภายใต้ธีมมิกกี้และผองเพื่อนท่องเที่ยวไถหนานอย่างชิล จัดขึ้นระหว่างวันที่ เก้า กันยายน จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ที่ท่าเรืออันผิงในนครไถหนาน พื้นที่โดยรอบมีโซนจัดแสดงตัวการ์ตูนดิสนีย์อีกมากมาย ที่ประชาชนจะได้ถ่ายรูปกันอย่างเพลิดเพลิน ในการนี้กัวเจินฮุ่ย ผู้อำนวยการสำนักการท่องเที่ยวนครไถหนานกล่าวว่า
来到台南来看我们这个在台湾
ยินดีต้อนรับประชาชนทุกคนเดินทางมาท่องเที่ยวที่นครไถหนานโดยเฉพาะประชาชนที่เป็นแฟนคลับดิสนีย์ห้ามพลาด
哦现在唯一有的这样的一个大型的装置，呃迪士尼装置艺术。
มาเยี่ยมชมและถ่ายรูปร่วมกับตัวการ์ตูนดิสนีย์ที่ใหญ่ที่สุดในไต้หวัน เจนรีตันตารา ทีมข่าว Rti ภาคภาษาไทยรายงาน